สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับ คลิปนี้ผม จะพาพี่ๆทุกคนมาที่สถานีนะครับ สถานีลอยฟ้าของโครงการรถไฟทางคู่ ทางเลี่ยงเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับ แต่ผมไม่ได้พามาดูรถสถานีรถไฟนะ ผมพามาดูถนนนะครับ ถนนที่กำลังวิ่งเข้าสู่สถานีรถไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาไปดูถนนที่ สร้างเสร็จแล้วมาจ่อทางเข้าสถานีนะครับ นี่นะครับคือจุดสุดท้ายนะครับของถนน เส้นใหม่นะครับ ที่เขามาหยุดตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะรอทำถนนเข้าไปในตัวสถานีนะครับ ตอนนี้นะครับเขา ได้ ทำถนน เขาเรียกว่าอะไรนะครับ บดอัดถนนเนี่ย เข้าไปในสถานีแล้วนะ ด้านฝั่งที่ทำใหม่นะครับ ส่วนด้านฝั่งเดิมน่ะก็ยังวิ่งอยู่เขายังไม่ได้เบี่ยงนะครับเขาเบี่ยง ตรงก่อนเข้าสถานีนิดนึงนะ ตอนนี้เนี่ยนะครับ ถนนเส้นเดิมเนี่ยยังวิ่งอยู่แต่ถนนเส้นใหม่เนี่ยเขาเปิดให้วิ่งมาถึงก่อนสถานีนิดนึงแล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็ได้มีการบดอัดเตรียมตัวที่จะเปิดถนนเพิ่มขึ้นนะครับ โดยการที่ เขาเตรียมทำใต้สถานีเนี่ยไปได้ครึ่งสถานีแล้วนะครับ ครึ่งหนึ่งของสถานีนะ นี่นะครับ ผมอยู่เข้ามาในสถานีนะครับ ด้านหน้าของผมเนี่ยคือทางที่ตรงไปแยกสนามชัยนะครับ นี่นะครับ วิ่งไปแยกสนามชัยนะครับ ตรงฝั่งโน้นเนี่ยก็คือวิ่งกลับไป เอ่อแยกบ่อเงินนะ โอเค ตรงนี้คือ ถนนที่บดอัดเสร็จแล้ว อะไรต่างหินคลุกหรืออะไรอีกเปล่าไม่รู้นะ น่าจะเป็น layer สุดท้ายนะครับ ดูดูตามระดับเนี่ยน่าจะเป็น layer สุดท้ายแล้ว เขาก็ เตรียมที่จะเทคอนกรีตแล้วล่ะผมผมคิดว่าน่าจะมีการเทคอนกรีตเร็วๆนี้นะ ตอนนี้ผมเดินเข้ามาในสถานีแล้วนะ ประมาณครึ่งสถานีนะครับ ที่ถนนเส้น เส้นใหม่เนี่ย ผมผมไม่ยังคิดว่าตรงนู้นน่ะเขายังทำงานอยู่ ตรงกลางสถานีเนี่ยจะมีเครนนะครับ โมเออเป็น mobile crane บ้างเป็น crawler crane บ้างนะครับ เพราะว่าเขายังติดตั้งตัว portal beam ไม่เสร็จนะเขาก็เลย ยังต้องใช้พื้นที่ตรงนั้นอยู่อ่ะ ตรงนี้เขาทำเสร็จไปแล้วก็เลย handing over ตรง area นี้กลับคืนมาให้งานถนนนะ นี่นะครับ ก็เตรียมตัวที่จะทำถนนวิ่งเข้าไปในสถานีฝั่งนี้ถ้าสมมุติว่างาน portal มันเสร็จเนี่ยนะครับ เขาจะทำถนนทะลุไปเลยนะครับผมก็จะไปชนกับฝั่งโน้นซึ่งสำเร็จแล้วเหมือนกันนะครับ แล้วคราวนี้เขาก็จะมาเปิดฝั่งนี้ แล้วก็ปิดฝั่งโน้นแล้วก็ reconstruction ฝั่งโน้นใหม่ทั้งหมด แล้วถนนก็จะสมบูรณ์นะครับ โอเค ตรงส่วนนี้เป็นส่วนที่ ผมค่อนข้างจับตามองนะ เพราะว่า งานสถานีเนี่ย ก็เป็นปัจจัยหนึ่งในการทำถนน ถ้างานสถานีเขาบรรลุงานถนนก็จะทะลุตามไปด้วยนะครับเขาวิ่งตามกันไปนะ ครับก็เป็นรายงานสถานการณ์งานถนนของโครงการขยายถนน ทางเลี่ยงเมืองสายสามหกจังหวัดลพบุรีนะครับตรงส่วนนี้คือสถานีลอยฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับงานถนนเส้นใหม่กำลังวิ่งทะลุผ่านเพียงแต่ว่าวิ่งไปได้ครึ่ง ครึ่งหนึ่งของสถานีนะครับเพราะว่าสถานีนี้ยังมีการก่อสร้างบล็อกอยู่ข้างหน้านะครับก็คิดว่าในเร็ววันนี้นะครับเขาก็จะ เข้าทะลุไปให้ได้นะครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมขอบคุณมากครับ ครับผมข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง ของสถานีลอยฟ้านะครับตรงนี้เนี่ยก็คือจุด สุดท้าย ของงานถนนนะครับซึ่งเขาเปิด ใช้บริการไปแล้วครับ ในช่วงของสถานีเนี่ย พอหลุดสถานีมาเนี่ยงานถนนฝั่ง ด้านใหม่เนี่ยเขาก็ทำเสร็จแล้วแล้วก็เปิดวิ่งไปจนถึง สะพานข้ามแม่น้ำลพบุรีด้วยเลยนะครับแล้วก็ ไป ติดขัดนิดนึงตรงช่วงแม่น้ำสะพานลพบุรีตรงใกล้ๆแยกสนามชัยนะฮะ นะครับตรงนี้ก็คือถนน ที่เขาได้ทำแล้วไปถึงตรงนู้นนะครับเขาก็เปิดวิ่งแล้วร้อยแล้วนะครับตรงนี้พอมาดูในสถานีเนี่ยตอนนี้ถนนเนี่ยนะในสถานีเขาก็เริ่มนะครับเพราะว่าสถานีเองเนี่ยเขาก็ ทำทั้งสองฝั่งเข้าไปหากันตรงกลางนะครับ พองานสถานีทำทั้งสองฝั่งเข้าตรงกลางเนี่ยเขาก็เหมือนกับดันงานตามตูดเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้ฝั่ง ฝั่งอีกด้านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นฝั่งที่อยู่ใกล้ๆกับแยกสนามชัยเนี่ยก็มีการเริ่มถมทรายแล้วนะ ตรงฝั่งโน้นที่เราไปดูเมื่อกี้เนี่ยก็คือฝั่งทางเข้าสถานีนะมาจากแยกบ่อเงินแล้วก็วิ่งเข้ามาสถานีเนี่ยตรงฝั่งโน้นนะบดอัดเรียบร้อยแล้วจนถึงชั้นสุดท้ายแล้วส่วนตรงจุดที่ กระโดดมาอีกฝั่งหนึ่งของสถานีเนี่ยเป็นส่วนที่อยู่ปลายสถานีที่ตรงไปแยกสนามชัยเนี่ยนะครับ ก็เริ่มลงทรายนะเพื่อที่จะทำเป็น first layer แล้ว ตอนนี้ก็เอาทรายมาลงไว้แต่ยังไม่ได้มีการบดอัดยังไม่มีการปรับนะครับก็ถมทิ้งไว้นะครับ ก็เขาก็เดินไล่ตามตูดงานสถานีเข้าไปถ้าเรามองเข้าไปตรงกลางสถานีนู่นนะครับ เขาก็ ยังมีเครื่องจักรนะครับในการทำงานอยู่นะ นะครับตรงกลางสถานียังมีเครื่องจักรอยู่ สังเกตได้คือด้านบนเนี่ยนะครับถ้าเขาทำ segment erection แล้วก็งาน portal คืองาน portal ถ้ามันเสร็จแล้วเนี่ย segment erection ก็จะรันตามไปเหมือนกันนะครับ เมื่อ segment erection เสร็จแล้วเนี่ยงานถนนก็ไล่ตามตูดไปอีกนั้นเหมือนกันนะครับ มันเหมือนเป็นงูกินหางไปเลยนะครับ งาน portal เริ่มต้นจากงานเสาถ้างานเสาเสร็จงาน portal ตาม portal เสร็จ งาน segment erection ตามเมื่องาน segment erection เสร็จปุ๊บงานถนนตามเข้าไปเลยนะครับจนบี้เข้าไปจนถึงกลางสถานีเมื่อไหร่เมื่อนั้นก็จะเสร็จนะครับ ตอนนี้ผมเดินเข้ามาเกือบถึงกลางสถานีแล้ว นั่นก็หมายความว่าถนนเนี่ยนะครับเริ่มทำทั้งสองฝั่งเข้าไป หากัน เปรียบ ได้กับตัว segment erection นะครับที่เขาวิ่งบรรจบจากซ้ายขวาเข้ามาหากันถนนก็วิ่งจากซ้ายขวาเข้าไปหากันตรงกลางเหมือนกันนะครับ โอเคตอนนี้ก็เหลือกระจุกอยู่ตรงกลางสถานีที่ยังไม่เสร็จ เราก็ ได้เห็นความก้าวหน้างานถนนตรงจุดนี้แล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะผมพามาดูงานถนน ในส่วนของสถานีลอยฟ้าเนี่ยนะครับก็กำลังดำเนินการ ตามความก้าวหน้า ของงานก่อสร้างสถานีนะครับเพราะว่างานสถานีเนี่ยถ้าเขาเสร็จงานถนนก็ตามเลยนะครับ โอเคครับพี่ๆครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ